ในบรรดาคู่ชกมากมายที่แมนนี่ปาเกียวเคยพบเจอมา ฉัตรชัย สาสะกุล อดีตแชมป์โลกชาวไทย เป็นอีกหนึ่งคนที่ปาเกียวยอมรับเลยว่า เก่งจริงชกด้วยยากมาก แม้ไฟต์ดังกล่าวปาเกียวจะเอาชนะน็อกฉัตรชัยคว้าเข็มขัดแชมป์โลกสถาบันเส้นแรกในชีวิตมาครอบครอง ก่อนล่าอีก 12 เส้นในเวลาต่อมา แต่มิตรภาพความให้เกียรติยอมรับซึ่งกันและกัน ระหว่างปาเกียวกับฉัตรชัย ก็ยังคงดำเนินการต่อมายาวนานนับ 20 ปี ฉัตรชัย สาสะกุลเก่งขนาดไหน ทำไมใครหลายคนขนานนามว่าเขาคือนักชกอัจฉริยะ 789 Story มีเรื่องราวของฉัตรชัย สาสะกุล อดีตแชมป์โลกคนที่ 26 ของเมืองไทยมาฝากทุกท่าน ฉัตรชัยเป็นยอดไอแอดที่ค่อนข้างมีชื่อเสียง เพราะเป็นมวยที่เฉลียวฉลาด มีพรสวรรค์ และยิ่งเก่งขึ้นไปอีกขั้น เมื่อได้เข้ามาอยู่ในการดูแลของเสี่ยเนา วิรัตวชิระรัตนวงศ์ตั้งแต่น้ำหนักแค่ 30 กิโลกรัม เสี่ยเนาเปลี่ยนชื่อฉัตรชัยใหม่จากไอ้หนึ่งศิษย์บรรจง มาเป็นหนึ่งธรณีเพชรยินดี ซึ่งฉัตรชัยก็ชก muaythai แค่ไม่กี่ไฟต์ก็กลายเป็นยอด muaythai รุ่นเล็กที่เก่งมากในเมืองกรุง หาคู่ชกแทบไม่ได้ทั้งที่ยังมีคำนำหน้าว่าเด็กชายอยู่เลย ต่อมาในช่วงชีวิตม.ปลาย ฉัตรชัยย้ายไปศึกษาต่อที่โรงเรียนผดุงศิษย์พิทยา ซึ่งเป็นโรงเรียนที่สนับสนุนด้านมวยสากลสมัครเล่น ฉัตรชัยจึงพลอยได้ฝึกทักษะมวยสากล ควบคู่การต่อย muaythai อาชีพไปด้วย ในวัยแค่ 16 ปี ถูกโรงเรียนส่งไปลองแข่งมวยสากลสมัครเล่นชิงแชมป์ประเทศไทย ปรากฏว่าฉัตรชัยไล่ตอนเอาชนะบรรดานักมวยผู้ใหญ่ คว้าเหรียญทองมาครองได้ กลายเป็นแชมป์ประเทศไทย ตั้งแต่ยังศึกษาอยู่ชั้นม.4 เท่านั้น ความเก่งเกินวัยนี่เองทำให้เฮียเหลาแค้วธนิกุล อุปนายกสมาคม มวยสากลสมัครเล่นแห่งประเทศไทย ถึงกับต้องขอตัวฉัตรชัยจากเสี่ยเนาเพชรยินดี เพื่อนำไปติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ทำให้ฉัตรชัยต้องเลิกชก muaythai ไปโดยปริยาย และเข้ามาเก็บตัวกับแคมป์ขุนพลเสื้อกล้ามทีมชาติ ฉัตรชัยเป็นเด็กหัวเร็วเรียนรู้ไว โค้ชสอนอะไรแป๊บเดียวก็ทำตามได้ ซึ่งฉัตรชัยก็แสดงให้เห็นถึงความเป็นเด็กอัจฉริยะ เพราะสามารถคว้าเหรียญทองซีเกมมาครองได้ ตั้งแต่ติดทีมชาติครั้งแรก โดยตอนนั้นฉัตรชัยอายุแค่เพียง 17 ปี ฉัตรชัยจึงกลายเป็นความหวังเหรียญทองของทีมชาติไทยในโอลิมปิกปี 1988 ที่เกาหลีใต้ เพราะเป็นมวยที่แพรวๆ ไหวพริบ IQ สายตาดีเยี่ยม ออกหมัดได้แม่นยำ ฉัตรชัยโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมใน 2 รอบแรก เอาชนะนักมวยเปอร์โตริโกและเคนยาไปได้ ผ่านเข้าสู่รอบ 8 คนสุดท้าย หากคว้าชัยได้ก็จะการันตีเหรียญทองแดงโอลิมปิก แต่น่าเสียดายที่ในแมตช์นั้น ฉัตรชัยในวัย 18 ปี แพ้คะแนนไปอย่างหวุดหวิดต่อนักชกฮังการีด้วยคะแนน 3-2 แต้มเท่านั้น จึงพลาดเหรียญโอลิมปิกไป หลังจบโอลิมปิก 1988 ฉัตรชัยก็กลับมาคว้าเหรียญทองซีเกม และเหรียญเงินเอเชียนเกม กระทั่งมาเกิดจุดเปลี่ยนสำคัญ พอแคล้วธนิกุลเสียชีวิตลง ตำแหน่งนายใหญ่สมาคมมวยสากลจึงเปลี่ยนมือ นั่นจึงทำให้เสี่ยเนาเพชรยินดี ตัดสินใจเบนเข็มเอาฉัตรชัยมาชกมวยสากลอาชีพ โดยใช้ชื่อเสื้อเปลี่ยนไปตามผู้สนับสนุน อาทิเช่น ฉัตรชัยอิลิทยิม ฉัตรชัยดัตบอยยิม ฉัตรชัย 3K แบตเตอรี่ ฉัตรชัยกระทิงแดงยิม เป็นต้น ซึ่งด้วยความที่เป็นมวยฝีมือต่อยแม่นต่อยคม ฉัตรชัยจึงทำผลงานในเส้นทางมวยอาชีพได้อย่างสวยหรู 20 ไฟต์แรกชนะรวด โดยเป็นการเอาชนะน็อกได้ถึง 17 ครั้ง แน่นอนว่าด้วยฟอร์มที่ยอดเยี่ยมขนาดนี้ ทำให้ในไฟต์ที่ 21 ของการต่อยมวยอาชีพของฉัตรชัย ไต่อันดับไปท้าชิงเข็มขัดแชมป์โลก WBC รุ่นฟลายเวท กับยูริอาบาซาคอฟ แชมป์โลกชาวรัสเซีย โดยในการพบกันภาคแรกต่อยกันที่ประเทศญี่ปุ่น ฉัตรชัยเป็นฝ่ายพลาดท่าแพ้คะแนนไป แต่หลังจากนั้นฉัตรชัยก็ไม่ยอมแพ้ เพียรพยายามทำฟอร์มดีต่อเนื่อง 10 ไฟต์ไร้พ่าย จนคว้าแชมป์โลกเฉพาะกาล WBC รุ่นฟลายเวทมาครองได้สำเร็จ และได้ตั๋วชิงแชมป์โลกอีกครั้ง กับคู่ปรับคนเดิม นั่นก็คือยูริอาบาซาคอฟ แต่การบินไปญี่ปุ่นหนนี้ไม่เหมือนเดิม เพราะฉัตรชัยบุกไปทุบยูรินักชกชาวรัสเซีย ขวัญใจกองเชียร์แดนปลาดิบ กระชากเข็มขัดแชมป์โลกตัวจริงได้สำเร็จ และทำให้ยูริตัดสินใจแขวนนวมหลังพ่ายต่อฉัตรชัย
ไม่หายนะครับ วันนี้ของเราก็ทำหน้าที่ได้อย่างเยี่ยมยอดนะครับคือ
กราบ ฉัตรชัยกราบคุณวิรัตวชิระรัตนวงศ์ครับดูเหมือนว่ามั่นใจนะครับ
ช่วงเวลานั้นฉัตรชัยโด่งดังมากในบ้านเรา เพราะเพิ่งมีดีกรีเป็นแชมป์โลกคนที่ 26 ของประเทศไทย แถมสถิติสวยหรู พอหลังจากได้แชมป์โลก WBC มาครอง ฉัตรชัยก็โชว์ฟอร์มเด็ดต่อเนื่อง ป้องกันตำแหน่งได้อีก 2 ครั้ง โดยเป็นการเอาชนะผู้ท้าชิงชาวเกาหลีใต้ทั้งคู่ ไม่มีใครรู้ว่าฉัตรชัยจะมาเสียท่าในแมตช์ป้องกันแชมป์โลกครั้งที่ 3 และไม่มีใครคิดเหมือนกันว่า คนที่เอาชนะฉัตรชัยได้ในวันนั้น จะกลายมาเป็นยอดแชมเปี้ยนโลกผู้ยิ่งใหญ่ในเวลาต่อมา ฉัตรชัยขึ้นสังเวียนพบกับแมนนี่ปาเกียวในวันที่ 4 ธันวาคม พุทธศักราช 2541 ตอนนั้นฉัตรชัยอายุ 28 ปี ส่วนปาเกียวเป็นแค่นักมวยโนเนม อายุอ่อนกว่าฉัตรชัยเกือบ 9 ปี ก่อนชก ฉัตรชัยยอมรับว่าเขาไม่คิดมาก่อนว่า ปาเกียวจะแข็งแกร่งและใจสู้มากขนาดนี้ เพราะ 7 ยกแรก ฉัตรชัยเป็นฝ่ายทำได้ดีกว่าปาเกียวชัดเจน แม้ปาเกียวจะพยายามเดินบี้ ขยันออกหมัด แต่ยังคำเป้าหาตัวฉัตรชัยไม่เจอ กระทั่งความพยายามของปาเกียวมาประสบผลในยกที่ 8 ในจังหวะที่ฉัตรชัยเริ่มหมดแรง ปาเกียวบวกหมัดเข้าไปเต็มปลายคาง ความแรงของหมัดปาเกียวทำให้ฉัตรชัยไม่สามารถทรงตัวได้ เขาลงไปฟุบกองกับพื้นเวที เข็มขัดแชมป์โลกกระเด็นต่อหน้าแฟนหมัดมวยชาวไทย ที่เข้ามาเชียร์ฉัตรชัยกันอย่างเนืองแน่น ปาเกียวกลายเป็นแชมป์โลก WBC รุ่นฟลายเวทคนใหม่ ส่วนฉัตรชัยเส้นทางหลังจากนั้น เขาก็ต้องเจอกับมรสุมชีวิตมากมาย จนเคยหยุดพักชกมวยไประยะหนึ่ง ก่อนจะกลับมาทำฟอร์มและชกมวยสากลอาชีพมาเรื่อยๆ ซึ่งส่วนใหญ่ฉัตรชัยก็มักจะพบกับชัยชนะอยู่ตลอดไม่ค่อยแพ้ใคร โดยแพ้คู่แข่งไปเพียงแค่ 4 ครั้งเท่านั้น ตลอดการเป็นนักมวยสากลอาชีพ กระทั่งตอนอายุ 38 ปี ฉัตรชัย สาสกุล มีโอกาสชิงแชมป์โลก 2 เส้น ทั้ง WBA Super และแชมป์โลก WBC รุ่น Super Flyweight โดยบินไปชกที่เม็กซิโก กับนักชกเจ้าถิ่นอย่างคริสเตียนมิยาเลส ซึ่งด้วยวัยที่มากขึ้นบวกกับสภาพที่ไม่เหมือนเดิม ฉัตรชัยต้านทานความสดของมิยาเลสไม่ไหว แพ้น็อกไปในยกที่ 3 หมดโอกาสคืนบัลลังก์โลก หลังเลิกต่อยมวย ฉัตรชัยเคยไปทำธุรกิจหลายอย่าง ก่อนที่จะหวนคืนวงการอีกครั้ง ภายใต้การชักชวนของเสี่ยเนาวิรัตให้มาทำงานเป็นเทรนเนอร์สอนมวยสากลอาชีพ โดยฉัตรชัยอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของแชมป์โลกชาวไทยหลายคน อาทิเช่น คมพยัคฆ์ ปอประมุข พงศักดิ์เล็กกระทิงแดงยิม น็อกเอาท์ CPF และล่าสุดเพชรมณี CPF โดยต่อมาได้ออกมาเปิดยิมเอง ชื่อว่าสาสกุลยิม แต่ยังดูแลนักมวยสากลของเพชรยินดีอยู่ โดยฉัตรชัยได้นำทั้งความรู้ประสบการณ์ ความสามารถมาถ่ายทอดให้กับนักมวยรุ่นใหม่ เพื่อหวังสร้างแชมป์โลกคนต่อไป มาประดับวงการกำปั้นบ้านเรา นี่แหละครับ ชีวิตครบทุกรสชาติของผู้ชายที่ชื่อฉัตรชัย สาสกุล ผู้ผ่านมาหมดแล้วทุกอย่าง ทั้ง muaythai มวยสากลสมัครเล่นทีมชาติ มวยสากลอาชีพ และเทรนเนอร์ผู้สร้างแชมป์มวยโลก ที่อุทิศทั้งชีวิต เพื่อวงการกำปั้นบ้านเรา จบแล้วนะครับสำหรับ 789 Story เพื่อนๆ สนใจประวัติด้านไหนของวงการมวย หรือประวัตินักมวยคนไหน คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ และหากผิดพลาดประการใด ต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วย และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา มวยเด็ด 789